เมื่อคืนนี้ก็มีภาพการกลับมารายงานตัวอีกครั้งหนึ่งของลาสมุดบุตรแห่งอาร์มฮอยลุนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เช่นเดียวกับรุ่นพี่ในนามทีมชาติเดนมาร์กอย่างคริสเตียนอีริกเซน ในส่วนของลายหลังอย่างอีริกเซนยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าเจ้าตัวนั้นจะได้อยู่กับแมนยูต่อในฤดูกาลหน้าหรือไม่ จนถึงณตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าวว่าสโมสรไหนให้ความสนใจอีริกเซนเราก็ต้องมารอลุ้นกันว่าเจ้าของเสื้อหมายเลข14 คนปัจจุบันของแมนยู จะเป็นยังไงต่อนะครับสำหรับอาชีพการค้าแข้งของเจ้าตัว อีริกเซนเองเอาตรงๆก็ ผมมองว่าถ้าแมนยูเลือกได้ คงอยากที่จะพิจารณาปล่อยตัวมากกว่านะเพื่อที่จะเพิ่มช่องว่าง ของตำแหน่งกองกลางภายในทีมนะครับนอกจากนักเตะใหม่ที่อยากจะซื้อเข้ามาแล้ว ดูเหมือนกับว่าสโมสรนั้นมีแผนที่จะผลักดันเจ้าหนูโคเยอร์ขึ้นมาติดทีมชุดใหญ่อีกคนหนึ่งด้วย ข้อมูลจากลิกเฟย์ผู้สื่อข่าวจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อท้องถิ่นนะครับเขาเขียนบอกเลยว่าแมนยูไนเต็ดปฏิเสธข้อเสนอที่ต้องการจะมายืมตัวเจ้าหนูโคเยอร์เพราะต้องการที่จะ ผลักดันเด็กคนนี้อย่างเต็มสูบ อยากจะให้โอกาสในการได้ลงสนามไม่ว่าจะเป็นตัวสอดแทรกในทีมชุดใหญ่แล้วถ้าเกิดจับพลัดจับผลูเล่นได้ขึ้นมาเนี่ยแมนยูไนเต็ดจะสามารถผลักดันนักเตะดาวรุ่งสำเร็จอีกคนหนึ่งต่อจากอเลฮานโด กานาโช คอบบี้เมนูซึ่ง2คนนี้เกิดขึ้นในยุคของเอริกเทนฮากนั่นเอง เดี๋ยวมารอดูว่า จะทำได้หรือเปล่านะแต่ส่วนตัวผม ไม่อยากคาดหวังขนาดนั้น <laughs> ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้ถ้าเกิดปีนี้ยังไม่เกิด ก็ขอให้ดูพอมีแววมีทรงที่จะพัฒนาต่อได้ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะผมจะ ตั้งความหวังกับนักเตะใหม่ที่สโมสรของเราจะเซ็นสัญญาคว้าตัวมาร่วมทีมมากกว่าในตำแหน่งกองกลางเดี๋ยวต้องมารอดูนะครับว่าอนาคตนะครับโอ้โหนี่ผมล่างมายาวมากอนาคตของอีริกเซนจะเป็นยังไงและรวมถึงนักเตะกองกลางที่เซ็นสัญญาเข้ามาร่วมทีมคนใหม่จะเป็นใคร รวมถึงอนาคตของแม็กโทมิเน่กับกาเซมิโร่ด้วยนะว่า2คนนี้ใครจะอยู่ใครจะไปนะครับตอนนี้ก็ยังคลุมเครือกันอยู่เช่นเดียวกับโคเยอร์จะสามารถสอดแทรกขึ้นมาติดทีมชุดใหญ่ ได้หรือไม่นะสวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยนะครับคลิปสรุปข่าวประจำวันที่23เดือน7ปี2567ขอคนละ1ไลค์1การกดติดตามตะกี้ถือว่าเป็นการอัดต้นคลิปที่ดีผมจะได้ไม่ต้องอัดใหม่ <laughs> ก็ก่อนอื่นเลยนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กูมิ่งการันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่งของไทย หมดปัญหาขนลุงลัง โกนแล้วไม่เป็นขนคุดไม่เป็นตอ ระวังของปลอมกันด้วย ของแท้ต้องมียอดการสั่งซื้อ 10,000 ชิ้นเป็นต้นไป ผมทิ้งช่องทางการสั่งหน้าร้านทาง Shopee ไว้ที่ปักหมุดคอมเมนต์วิดีโอ YouTube ด้านล่างนะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะฮะสำหรับเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กูมิ่ง ท่านผู้ชมครับมากันที่คอนเทนต์สรุปข่าวในคลิปนี้ เริ่มกันด้วยต้นคลิปนะครับ เป็นบทสัมภาษณ์ของเลนี่โยโร ล่าสุดเจ้าตัวก็ทำการเปิดใจนะครับ ถึงความรู้สึกในการสวมเครื่องแบบปีศาจแดง อย่างแรกสุดเลยเจ้าตัว ถูกถามว่ารู้สึกอย่างไรกับการได้เป็นนักเตะของแมนยูไนเต็ดเขาบอกว่ามันน่าทึ่งมากๆนะ มันเป็นความฝันของผมตั้งแต่ในวัยเด็ก ผมมีความสุขที่ได้มาอยู่ที่นี่ ยูไนเต็ดคือสโมสรฟุตบอลชั้นนำในวงการฟุตบอล มันมหัศจรรย์ Amazing มากๆ ที่นี่ก็คือสนามโอลด์แทรฟฟอร์ด มันเหมือนกับเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง และรวมถึงแฟนๆ ทุกคนยอดเยี่ยมมากๆ มันบ้าคลั่ง ผมได้รับข้อความทุกวินาที พวกเขาส่งเข้ามาหลังไมค์แบบรัวๆ ในช่องทางโซเชียลมีเดียของผม พวกเขาอยู่ทุกที่ แล้วเจ้าตัวก็เล่าถึงช่วงก่อนที่จะมาเป็นนักเตะใหม่ของแมนยูนะครับ เขาบอกว่าเมื่อประมาณสัก 2 สัปดาห์ที่แล้วได้ ผมได้คุยกับริโอเฟอร์ดินานด์ตำนานของที่นี่ เขาโทรมาหาผม ผมประทับใจที่ได้มีโอกาสคุยกับเขา แล้วก็ใช่เราคุยกันประมาณ 10 นาทีเกี่ยวกับแมนยูไนเต็ดในการพูดคุยกันครั้งแรกนะตอนนั้นน่ะ เขาช่วยเหลือผมมากๆในการตัดสินใจย้ายมาอยู่ที่นี่ มันเป็นเกียรติจริงๆที่ผมได้มีโอกาสคุยกับเขา เขาบอกกับผมเกี่ยวกับสโมสร นี่คือสโมสรที่มีประวัติศาสตร์เรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ แล้วถ้าเกิดผมไปที่นั่น ผมต้องสู้เพื่อตราสโมสร ผมต้องพร้อม นี่คือสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกสำหรับผมมันเป็นเรื่องดีมากๆ ที่ได้มีโอกาสคุยกับเขา ในแง่ของลักษณะคุณสมบัติวิธีการเล่นตั้งแต่ผมเป็นนักฟุตบอลมา รู้หรือไม่ว่าผมเคยเป็นกองหน้ามาก่อน ในตอนที่ผมยังเด็กไม่เหมือนกับปัจจุบันที่ผมเป็นกองหลัง ใช่ผมมาวิ่งเร็วมากๆ แล้วผมเองก็เป็นคนที่สูง ผมยิงประตูได้เยอะณช่วงตอนนั้นหลายๆคนเปรียบเทียบผมกับลุยส์นานี่ที่เป็นอดีตนักบอลของแมนยู ผมวิ่งเร็วเหมือนกับเขา ผมหลงรักนักเตะคนนี้สำหรับผมแล้วก็เป็นเป้าหมายที่ผมอยากจะเป็นเหมือนกับเขานะ แต่ในตอนนี้มันไม่ใช่แบบนั้น เพราะผมเป็นกองหลัง แต่เขาก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่ผมอยากที่จะเลียนแบบอยากที่จะเป็น ในตอนเด็ก ปัจจุบันผมเป็นกองหลังตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กถามว่าผมเป็นกองหลังแบบไหนน่ะเหรอ ฟุตบอลทุกวันนี้คุณต้องรู้จักการอ่านเกม เข้าใจคู่ต่อสู้ของคุณ ผมยังสามารถที่จะครอบครองฟุตบอลได้อีกด้วย สบายๆชิวๆเลย ผมไม่กลัวเวลาที่ตัวเองนั้นได้ครองลูกฟุตบอล และผมก็สามารถที่จะจ่ายบอลได้ ไม่กลัวเลยที่จะได้ครองบอลน่ะส่งมาได้เลย พูดถึงผู้จัดการทีมของเขานะครับเอริกเทนฮาก ผมทราบดีว่าเทนฮากเป็นคนที่จะชื่นชอบนักเตะที่มี character ต้องการชัยชนะ นักเตะที่มีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ เมื่อเขาส่งผมลงสนามผมพร้อมที่จะตายเพื่อสโมสรแห่งนี้โอ้โห ปากหวานจริงๆเลยน้องชาย <laughs> น้องชายพี่ เมื่อเขาส่งผมลงสนามเนี่ยผมพร้อมที่จะตายเพื่อสโมสรแห่งนี้ แล้วก็ในช่วงที่ผ่านมา มีหลายๆคนนำผมไปเปรียบเทียบกับตำนานที่ยิ่งใหญ่อย่างลาเฟลวารานผมถือว่าเป็นเกียรติมากๆเลยนะ เราทั้งคู่เนี่ยมาจากทางเหนือก่อนที่จะออกเดินทางตอนอายุ 18 ปี ค่อนข้างคล้ายกันเหมือนกันในแง่ของเส้นทางอาชีพ รูปแบบการเล่น ผมถือว่าเป็นเกียรตินะที่ผม ถูกเปรียบเทียบกับเขา อังเคลโกเมส เราพูดคุยกันมากมายเกี่ยวกับเรื่องของยูไนเต็ดเขาบอกผมว่านี่คือสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ทั้งแฟนบอลสไตล์การเล่นศูนย์ฝึกซ้อมทุกสิ่งทุกอย่างเขาเป็นหนึ่งในคนที่ช่วยให้ผมมาที่นี่เขามีความสุขมากๆกับผมเมื่อผมนั้นตกลงเซ็นสัญญาเป็นนักเตะของปีศาจแดง คอบบี้เมนูผมสนิทกับคอบบี้มันช่วยผมมากๆเขาส่งข้อความหาผมด้วยเขาเป็นคนที่นิสัยดีจริงๆ ตอนที่ผมเห็นแมนยูไนเต็ดคว้าแชมป์ FA คัพ ผมอยากที่จะอยู่ใน moment นั้นผมอยากจะฉลองร่วมกับแฟนๆพวกเขาแฟนๆ Amazing มากๆผมแทบที่จะรอไม่ไหวแล้ว ที่นี่มันเป็นสนามกีฬาที่ประวัติศาสตร์ผมตื่นเต้นผมพูดตามตรง มันเหลือเชื่อมากๆผมจินตนาการถึงตัวเอง ลงเล่นอยู่ในสนามผมอยู่กับครอบครัวที่นั่นพวกเขาประทับใจโอลด์แทรฟฟอร์ด pre-season ที่อเมริกามันจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับตัวผมในการใช้เวลาอยู่กับเพื่อนๆปรับตัวสร้างความสัมพันธ์มันคงจะเป็น moment แล้วก็อะไรที่เหลือเชื่อมากๆข้อความที่จะส่งถึงพวกคุณแฟนๆผมมีความสุขที่ได้มาอยู่ที่นี่เล่นเพื่อตราสโมสรแห่งนี้ผมแทบรอไม่ไหวแล้วที่จะพบพวกคุณที่โรงละครแห่งความฝันโอลด์แทรฟฟอร์ดของเรา อันนี้ก็เป็น บทสัมภาษณ์นะครับของเลนี่โยโรที่ผมสรุปนำมาฝากทุกท่านนะครับ ทีนี้นะครับท่านผู้ชมข่าวจากฟากฝรั่งเศสกันบ้างเมื่อวานนี้เรื่องของเจดอนซานโชนะครับข้อมูลจากน้าซานติอาอูน่าหรือว่าน้าสันติของผมความน่าเชื่อถือก็ยังไม่ได้สูงมาก ปารีสแซงต์แชร์แมงทำการยื่นข้อเสนอให้ซานโชพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องของโปรเจกต์ฟุตบอลแผนงานในการใช้งานเขาซานโชรู้สึกตื่นเต้นในการที่ตัวเองอาจจะมีโอกาสได้ย้ายไปอยู่ที่ปาร์คเดอแปงก็ต้องมารอดูกันต่อว่าแมนยูไนเต็ด อยากจะปล่อยตัวซานโชไหมแล้วถ้าเกิดจะปล่อยซานโชต้องการปล่อยราคาค่าตัวเท่าไหร่แต่ปารีสแซงต์แชร์แมงได้มีการติดต่อพูดคุยกับตัวนักเตะ เรื่องของสัญญาส่วนตัวแล้ว แต่ณตอนนี้ยังไม่ได้มีข่าว breaking news บรรลุข้อตกลงเงื่อนไขสัญญาส่วนตัวนะครับ เพราะถ้าเกิดมันไปถึง stage นั้นเนี่ย ฝั่งอังกฤษ ผูกสายตรงแมนยูก็ต้องประโคมข่าวแล้วถูกไหม ลิ้นพันกันครับขออภัย จริงๆแล้วก็มีนะแทนซี่นะครับที่เป็นสายฝรั่งเศส ความน่าเชื่อถือก็ยังไม่ได้สูงเช่นเดียวกันรายงานข่าวว่าปารีสกับแมนยูไนเต็ดกำลังพูดคุย เกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้เกี่ยวกับผู้เล่นหลายๆคน มานูเอล อูกาเต้ ซิมอน ซานโช แล้วก็บรูโน่ รายชื่อเหล่านี้อยู่ในวงสนทนา ผมก็งงเลยนะ เฮ้ยบรูโน่มาไงวะ เห็นล่าสุดนี่ไปเที่ยวไปพักร้อนกับลาเฟลวาราน ที่ก็ได้ต้นสังกัดใหม่นะครับ เป็นสโมสรโคโมในลาลิก้าสเปน แต่ผมตกใจจริง เอ้ย ปารีสกับบรูโน่ แล้วก็ล่าสุดโรมาโน่ดับเทียนนะครับ เกี่ยวกับข่าวลือที่บรูโน่โยงกับปารีสเขาบอกว่า เป็นที่เข้าใจกันว่าปัจจุบันปารีสแซงต์แชร์แมงไม่ได้มีการดำเนินการทำข้อตกลงในการคว้าตัวกัปตันหนวด โดยปารีสจะมุ่งความสนใจไปที่เจ้าเนเวสอย่างเต็มที่ หากว่าบรูโน่อยู่ที่แมนยูไนเต็ดต่อในช่วงซัมเมอร์นี้ การเจรจาพูดคุยเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่ จะเป็นไปตามลำดับขั้นตอน ทีนี้เป็นสรุปเนื้อหาข่าวจากสกายสปอร์ตนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะ อนาคตของสกอตแม็กโทมิเน อย่างที่ทราบกันว่าเอริกเทนฮากเน้นย้ำเขาไม่ต้องการปล่อยตัวสกอตแม็กสไตรเกอร์ศิษย์เฮียเทนบุตรแห่งฮากออกจากทีม โดยมองว่าแม็กโทมิเนนั้นเป็นนักเตะคนสำคัญ ทางฝั่งของสโมสรถึงแม้ว่าผู้จัดการทีมไม่อยากปล่อย แต่สโมสรก็ยังคงเปิดกว้างในการพิจารณาทุกข้อเสนอ ทางฝั่งของแมนยูไนเต็ดกำลังรอข้อเสนอในการขอซื้อแม็กโทมิเนจากกาลาตาสลาย ถ้าเกิดแมนยูสามารถขายนักเตะขาออกออกไปได้ ก็จะมีขาเข้าอย่างแน่นอน ซึ่งในเวลานี้ ในส่วนดีลขาเข้ากำลังพูดคุยกับปารีสแซงต์แชร์แมงอย่างต่อเนื่องในดีลของมานูเอล อูกาเต้ แมนยูไนเต็ดยังคงจับตาดูสถานการณ์ของยูซุฟโฟฟาน่ากองกลางเชิงรับตัวเก่งจากสโมสรโมนาโกเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนั้น ทางฝั่งของโฟฟาน่ามีข่าวกับ AC มิลาน ไปให้แจ็คมาเลย <laughs> ให้แจ็คมาเลย นี่ถือว่าสเปคคุณสมบัติการใช้งานนี่ ใช่เลยนะ แล้วผมชอบด้วยโฟฟาน่าเนี่ย เป็นมิดฟิลด์เชิงรับเบอร์ 6 ที่ผมสนับสนุนนะ ถ้าเกิด จะไปเซ็นมา โอเค กลับมาที่เนื้อหาข่าวแมนยูไนเต็ดกำลังจับตาดูสถานการณ์ของโฟฟาน่า ที่ก็มีข่าวกับ AC มิลานเช่นเดียวกับ พูดคุยภายในเกี่ยวกับ แผนในการจะเอายังไงต่อกับโซฟิยานอัมราบัตพอสโมสรดูแล้วอ่ะคงจะไม่ใช้ออปชั่นในการซื้อขาดแล้วแหละ ก็ต้องไปคุยกับฟิออเรนติน่าใหม่ว่า ถ้าเกิดจะซื้อนะ จะเป็นในลักษณะเงื่อนไข ไปเซ็นมาลักษณะประมาณไหนนะครับตามที่ผมอ่านไว้ก่อนหน้านี้เกี่ยวกับเรื่องของอัมราบัต กาเซมิโร่ มีความเป็นไปได้ที่จะอยู่ต่อสกายสปอร์ตบอกว่ากาเซมิโร่ณเวลานี้มีความเป็นไปได้นะครับที่จะอยู่ต่อเพราะความสนใจที่มีมาจากฝั่งซาอุดิอาระเบียโปรลีกนั้นเงียบหายไปแต่ก็ยังไม่ปิดประตู แบบ 100% ที่เจ้าตัวนั้นจะย้ายออกนะยังมีโอกาสย้ายอยู่แต่คือในตอนนี้ ความสนใจจากซาอุดิอาระเบียโปรลีกเนี่ยมันเงียบไปเลยหายจ้อยไปเลยไม่รู้หายไปไหนโอ้โหแล้วบอกอยากได้ รออยู่เนี่ยรอยกขันหมากมาสู่ขออยู่เนี่ย เจ้าสาวเกษมนี่รอเกอร์และล่าสุด ใส่ปลอกแขนกัปตันทีมด้วยกาเซมิโร่ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับถ้าเกิดไม่มีสโมสรยื่นข้อเสนอมากาเซมิโร่ก็อยู่ต่อข้อมูลข่าวในคลิปนี้จะมีเพิ่มเติมในส่วนของแบ็คขวานะครับซึ่งก็เป็นตำแหน่ง ปัญหาอีกตำแหน่งหนึ่งของแมนยูที่ถูกปิดงำและซ่อนเร้นมาเป็นระยะเวลาหลายปีมากๆเป็นตำแหน่งเรื้อรังมาก แมนยูไนเต็ดคาดหวัง ข้อเสนอในการติดต่อเข้ามาขอซื้ออารอนวาบิซาก้า หากว่ามีสโมสรยื่นข้อเสนอเข้ามา เหมาะสมและแมนยูมองว่าเฮ้ยขายดีกว่า ก็จะทำการปล่อยตัวเดอะแมงมุม แล้วเอาตังในส่วนตรงนั้นไปต่อทุนซื้อนักเตะใหม่ก็มีรายชื่อของแวนเดอร์สันนะครับที่เป็นแบ็คขวาดาวรุ่งจากโมนาโกแล้วก็เจเรมี่ฟิมปงนี่ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีมีข่าวกับแมนยูนะครับมาในช่วง 2-3 ตลาดหลังสุด นี่ก็เป็นนักเตะจาก เลเวอร์คูเซ่น ทีนี้ในส่วนของตำแหน่งแบ็คขวามีมาอีกรายชื่อหนึ่งนั่นคือ มาซาอุย ของบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ช่วงก่อนที่จะเจ็บนี่คือผมชอบมากอย่างเก่งเลยพอหลังจากหายเจ็บกลับมาก็ไม่ได้แย่ balance ค่อนข้างสมดุล ผมยังจำวันที่ไปนั่งดูมาซาอุยเล่นกับอาร์เซนอลนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกช่วงที่เสือใต้เจอกับปืนใหญ่ ผมว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่เล่นได้ดี ข้อมูลจากแพทเทิร์นเบิร์กของสกายเยอรมันนะครับซึ่งตลาดรอบนี้ก็เรียนข่าวเนื้อหาดีมากๆเขาบอกว่าแมนยูไนเต็ดกับเวสต์แฮมกำลังพิจารณาในดีลของมาซาอุย ซึ่งทีแรกบาเยิร์นมิวนิกนะครับต้องการค่าตัว30ล้านยูโรอย่างไรก็ตาม บาเยิร์นอาจจะลดค่าตัวลงมาเหลืออยู่ที่ตัวเลข rate 20-25 ล้านยูโร ปัจจุบันนักเตะเหลือสัญญาเพียงแค่ 2 ปี อายุสัญญานักเตะเหลือ 2 ปี บาเยิร์นต้องการอยู่ใน rate 20-25 ล้านยูโร ข่าวสุดท้ายของคลิปนี้ ริชาร์ด รีออส ที่ถูกรายงานมาจากสื่อโกบาซิล ในช่วงเมื่อวานที่ผ่านมาว่าแมนยูไนเต็ดเตรียมที่จะพิจารณาในการยื่น ข้อเสนอ 17 ล้านปอนด์เพื่อเซ็นสัญญากับเขา นักเตะที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในศึกโคปาอเมริกา แล้วก็โอ้โหหลายๆคนนี่อยากให้ไปคว้าตัว กองกลางรายนี้ ทีมชาติโคลัมเบียนะครับที่เฉิดฉายมาเนี่ยอยากให้เซ็นมาอยู่แมนยู ซึ่งแน่นอนนะครับในแง่ของแฟนบอล มันไม่แปลกที่เราจะอยากได้นักเตะ ไม่ว่าจะคนไหนก็ตาม ถูกไหมถ้าเกิดเราถูกอกถูกใจกับฟอร์มการเล่น ได้มีการไปติดตามดูมา จะทั้งดูสดหรือไปเห็นในไฮไลท์มาเนี่ย เป็นเรื่องปกติ ที่เราจะอยากได้นักเตะคนนั้นคนนี้ แต่ในแง่ของการคุยเรื่องฟุตบอลเนี่ย เราต้องดูว่านักเตะที่เราจะไปเอามา มันเข้ากับระบบวิธีการเล่นของทีมหรือไม่ เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ย มันจะเป็นในลักษณะ เราไปซื้อมาแล้ว อ้าวเฮ้ยทำไมเคมีมันไม่เข้ากับทีม เราควรจะซื้อนักเตะที่ ลำดับความสำคัญควรต้องเร่งเอามาก่อน ไม่งั้นเนี่ย ผมยกตัวอย่างมันจะเป็นเหมือนในกรณีเคสช่วงที่เราอะไปเซ็นเมสันเมาส์มาอันนี้ชัดเจน เราอยากได้มิดฟิลด์ตัวรับ ถูกไหมครับ แต่เราไปซื้อมิดฟิลด์ตัวรุกสาย dynamic พลังงานมา มันไม่ตอบโจทย์ ทีนี้เรามาดูเรื่องของคุณสมบัติวิธีการเล่น นักเตะคนนี้เท่าที่ผมไปเช็คมา เขาเป็นมิดฟิลด์เบอร์ 8 ถามว่ายืน 6 ได้ไหม ยืนได้ แต่เป็นในลักษณะยืนคู่ double pivot คุณสมบัติการใช้งาน skill set ของเขาอ่ะจุดเด่นเป็นนักเตะที่ไปกับบอลได้ดี ได้บอลก็จะพาบอลเลี้ยงฝ่าดงทีมคู่แข่ง เขาเหมือนเป็นกองกลางกึ่งปีกอ่ะ ฟังดูแปลกๆใช่ไหมกองกลางกึ่งปีก จริง ๆ แล้วว่ามันมีชื่อนะครับ เป็นศัพท์ฟุตบอลที่เรียกนักเตะ ลักษณะแบบเนี้ยมีชื่ออยู่แต่ผมจำไม่ได้ ถ้าเกิดผมเจอรูปผมจะแปะละกันนะครับ ขึ้นบนหน้าจอนะ คือเป็นกองกลางกึ่งปีกอ่ะ จริงๆเขามีชื่อศัพท์ฟุตบอลที่เรียกนักเตะตำแหน่งเนี้ย พอพาบอล หลบคู่ต่อสู้ได้แล้วอ่ะก็ถ้ามีพื้นที่เขาก็จะส่งไกล เป็นคนที่เท้าหนักมาก ยิงแถว 2 ได้ดีนะครับ ในแง่เกมรับนะครับ เจ้าตัวสามารถช่วยเพื่อนที่เป็นมิดฟิลด์เบอร์ 6 หรือว่าถ้าเกิดยืนเบอร์ 6 คู่กัน ก็เป็น job รองในการไปช่วยเพื่อนคู่ของตัวเองได้ อาทิเช่น เข้าไป tackle เข้าไปบล็อก สกัดลูกยิงของคู่ต่อสู้ก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ระเบียบวินัยดี มีความ aggressive มีความดุดัน อารมณ์ร่วมกับเกมสูง มี passion คือตาม character นักเตะอเมริกาใต้เลย ทีนี้เนี่ยถามว่า เราดูจากคุณสมบัติสเปคการใช้งานเอาแบบคร่าวๆนะ เราเซ็นมาได้ไหมจริงๆเราเซ็นมาได้ ถ้าค่าตัวแค่ 17 ล้านปอนด์ซึ่งส่วนตัวผมไม่เชื่อนะ ในขณะที่สื่ออังกฤษเองก็ยังไม่ได้ขยับเลย เขาอาจจะอยู่ใน scout radar ของแมนยูแต่เป็นเรื่องปกติครับที่แมวมองอ่ะเขาก็จะไปจับตาดูนักเตะที่มีแววหลายๆคนแล้วก็ list ไว้ คือไม่ได้ไปดูฟอร์มของนักเตะแค่คนเดียว แต่ไปดูหลายๆคนอยู่ที่ว่าจะเป็นข่าวตามหน้าสื่อหรือไม่แค่นั้นเอง เราไปเซ็นมาได้ถ้าเกิดค่าตัว 17 ล้านปอนด์จริงๆ แต่คำถามคือเป็นดีลเร่งด่วนหรือไม่ ไม่เร่งด่วนครับ แล้วอะไรเร่งด่วน เราต้องการมิดฟิลด์เบอร์ 6 ธรรมชาติ ริชาร์ด ลีออสเนี่ยไม่ใช่เบอร์ 6 ธรรมชาติ เพราะเขายืนคนเดียวไม่ได้ เราต้องการเบอร์ 6 ธรรมชาติ เท่านั้นไม่พอนะ เราซื้อเบอร์ 6 ธรรมชาติ เราก็ต้องมาดูคุณสมบัติสเปคการใช้งานอีก ว่ามันเข้ากับระบบวิธีการของทีมไหม ตอนนี้เราต้องการมิดฟิลด์เบอร์ 6 ที่ฟังก์ชันการใช้งานเยอะๆ เกมรับคุณก็ต้องเล่นให้ได้ เกมรุกคุณก็ต้องช่วยในการ progress บอลจ่ายบอลขึ้นหน้าเช่นเดียวกัน ต้องช่วยในการทำเกมด้วย ตามโรดี้มาเล่นไหม <laughs> ลักษณะประมาณนั้นน่ะ ดังนั้นเนี่ย ในความเห็นของผมนะครับริชาร์ด ลีออสที่หยิบยกมาคุยกัน เซ็นสัญญาได้ถ้าเกิดค่าตัวแค่ 17 ล้านปอนด์ตามที่โกบราซิลเนี่ยกล่าวอ้าง ถ้าราคาค่าตัวเท่านี้และสโมสรโอเคเห็นว่าควรเซ็นมาผมยินดีมากเพราะว่า โอ้โห ถูกอกถูกใจเลยสไตล์การเล่นผมชอบ แต่ถามว่าเป็น priority ที่ควรไปเร่งเอามาไหมไม่ใช่ครับ เขาดูไม่ตรงกับที่เรากำลังตามหาอยู่นะ เขาไม่ใช่เบอร์ 6 ธรรมชาติ โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องของริชาร์ด ลีออส ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ ฝากสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนนะครับ เครื่องเล็มขนน้องชายไข่กูมิ่ง แล้วเดี๋ยวเรามาตามข่าวกันต่อในวันพรุ่งนี้ ว่าจะเป็นเรื่องอะไร เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายจุ๊บจบ